รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้เรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคม มาทำการอัปเดตสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเช่นเคย ล่าสุดเรามาทำความเข้าใจสาระความรู้วันนี้ประจำวันจันทร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศราชกิจจานุเบกษาให้ผู้กันตนเลือกขอรับเงินประกันสังคมได้คืนภายใน สอง ปี สำหรับกฎหมายใหม่มีผลบังคับใช้ตามประกาศราชกิจจานุเบกษามีผลแล้ว ให้ผู้กันตนสามารถเลือกขอรับประโยชน์ทดแทนประกันสังคมทุกกรณี ได้ภายใน สอง ปี หลังจากที่มีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ตามเงื่อนไข นั่นก็หมายความว่าก่อนหน้าประกาศราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้ กรณีผู้กันตนมีสิทธิ์รับประโยชน์ทดแทนกรณีเงินว่างงาน ไม่ว่าจะเป็นการลาออกเองหรือถูกนายจ้างเลิกจ้าง ขอรับสิทธิ์เงินว่างงานในการลาออกเองถูกเลิกจ้างได้ภายในไม่เกิน สามสิบ วัน แต่ประกาศราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้มีกำหนดให้ผู้กันตนที่ว่างงาน ไม่ว่าจะลาออกเองหรือถูกเลิกจ้าง สามารถขอรับเงินกรณีว่างงานได้ภายใน สอง ปี ที่ได้รับสิทธิ์ให้ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมได้ทั่วประเทศ และสำหรับการขอรับเงินกรณีชราภาพ ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพที่ผู้กันตนส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ส่งต่อเนื่องก็ตามไม่ต่อเนื่องก็ตาม ไม่ปฏิติประต่อก็ตาม หากส่งเงินสมทบไม่ครบไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด จะได้รับเงินก้อนชราภาพ หรือเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ที่ผู้กันตนส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เช่นกัน ไม่ว่าจะส่งต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องก็ตาม แต่หากนับงวดเงินสมทบแล้วผู้กันตนมีการส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ขึ้นไป ผู้กันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน หรือหากครบเงื่อนไขที่ประกันสังคมกำหนด ก่อนหน้านั้น ผู้กันตนสามารถขอเบิกเงินชราภาพได้ที่ประกันสังคมภายใน หนึ่ง ปี แต่ประกาศราชกิจจานุเบกษาฉบับใหม่นี้ ผู้กันตนสามารถไปขอรับเงินคืนได้ที่ประกันสังคมทั่วประเทศ หรือประกันสังคมพื้นที่ได้ภายในไม่เกิน สอง ปี ขยายระยะเวลาอีก หนึ่ง ปี หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านฟังหลายคนหลายท่าน น่าจะกระจ่างไขข้อสงสัยกับคำถามที่ยังค้างคาในใจ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องคุยสาระช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ทุกๆครั้ง สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีครับ